ให้แล้วพึงรู้รักษา ปัญญาใช่พาเสื่อมสูญ รักษาได้ดีไร้มีอาดูล รังแต่เพิ่มพูนเกื้อกูลรุ่งเรือง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันศุกร์ที่ 24 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี เริ่มต้นแต่เช้า พร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมความดีไว้เป็นเสบียง วันนี้นั้นออกอากาศสดนะที่สำนักปฏิบัติ นะที่ลาดบัวหลวง ซึ่งมีโอกาสได้พาทีมช่างมาทะลุทะลวงมาล้วงเอาเรื่องของระบบน้ำ ซะให้เรียบร้อย นะให้เกิดความ ผ่องใสนะเพราะว่าของเดิมเนี่ยก็เป็น ระบบที่อาศัยว่าต่อตรงนั้นบ้างต่อตรงนี้บ้างนะก็สเปะสปะไป <coughs> ก็อยู่มายาวไกล ยาวตัดสั้นต่อไม่พอก็หาใหม่นะเขาก็วางเอาไว้อย่างนี้ เรื่อยไปจนงงไปหมดนะก็เลย รื้อออกแล้วก็วางระบบของเราให้ชัดเจนให้ลงตัว รวมถึงก็เอาทีมช่างขึ้นไปดูซิว่าหลังคาศาลาที่เราจะบูรณะเนี่ย พอที่จะ ซ่อม ได้ไหมเขาก็ดูแล้ว ไม่ยากนะก็สามารถที่จะเอาทีมงานมาจัดการให้ ภูเขาที่เคยเต็มหัวอกหัวใจก็ หายไปเลยในเรื่องนี้ สะพานไม่ใช่สะพานบันไดขึ้นศาลาเองก็แหม30 ปี เหล็กที่เคยวางตรงนั้นมันก็ระเบิดขึ้นมา ก็ทำให้ปูนที่เคยห่อหุ้มไว้มันก็หายไปเหลือแต่เพียงแค่ไส้เราได้เห็นว่าโอ้มันก็30 ปีนะ ช่างก็บอกโอ้สบาย นะเดี๋ยวรื้อตัดแล้วก็แต่งใหม่ ปั้นปูนใหม่แล้วก็เปลี่ยนเหล็กใหม่ทำได้ นะปูกระเบื้องใหม่ ทำได้ในเรื่องพวกนี้ ฉะนั้น ภูเขาลูกที่สองก็หายไปอีกนะอิ่มเอมเปรมปรี เมื่อเช้าไปรับบาตรตั้งแต่ 5:30 นี่ นะพระสงฆ์ที่อยู่ในสำนักท่านก็ ดีใจนะที่มา เพราะว่าทุกวันนี้ท่านก็วิ่งสามสายกันจนวุ่นวายเพราะว่าพระน้อยก็โยมก็ไปงาน กฐินกัน ที่ต่างจังหวัด ก็เลยเหลืออยู่เฝ้าสำนักสองรูปแค่นี้ พอเรามาก็เป็นสามรูป เมื่อเช้าโยมก็โอ้ยมาแล้วมาแล้วพระอาจารย์ท่านอาจารย์มาแล้ว ก็ใส่กันเต็มที่เมื่อเช้าก็เลย เอารถไป รับบาตรแล้วก็ไปเดินรับบาตรนะพอเรามาทีเนี่ยหลวงตาท่านก็จะบอกว่าแหมเดินเยอะเชียววันนี้เพราะว่า นะอายเขาก็ยอมนั่งรถแล้วก็ลงรถนั่งรถแล้วก็ลงรถแล้วอายเขาทำไม่เป็น แต่เราเองก็เดินเดินกันยาวๆส่ง ลงจุดหนึ่งแล้วก็เดินกันยาว โปรดญาติโยม ผ่านตลาดนะผ่านชุมชนหมู่บ้านเขาก็ เห็นว่า เราเดินมาเขาก็รู้นะก็นิมนต์พระคุณเจ้ารับบาตรตั้งแต่เช้านี้เราขนกลับมา ก็ยังมีบสกมิกามีแม่ชีก็ยังดูแลได้เป็นอย่างดีเมื่อเช้าเขาก็จัดสรรเรื่องของอาหารไว้ ก็ยังเลี้ยงได้อยู่ นะเมื่อเช้าก็เทศธรรมด้วยแล้วก็นะแจ้งข่าวสารด้วย นะเพื่อให้เขาเตรียมความพร้อมให้ดี ก็เดี๋ยวเราจะมาอยู่เนี่ย ก็คงจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนหน้านะให้เสร็จกฐินที่ลพบุรีแล้วก็คงจะมาอยู่ที่นี่แล้วก็ที่นี่แล้วก็ลุยงานกัน เนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมกันนะรองรับในเรื่องของ นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในวันข้างหน้า นะรวมถึงในส่วนของแนวทางต่างๆนานาก็ ออกแบบไว้ นะเดี๋ยวเก้าอี้มาส่งโต๊ะกลมมาส่งจะวางนะในที่อันเหมาะควรให้จัดเตรียมไว้แล้วก็ในส่วนการปฏิบัติของเราจะปฏิบัติในส่วนใดตรงไหนบ้างนะก็จะกันพื้นที่ไว้เขาก็จะได้ดูแลกัน อาหารการกินเขาพร้อมอยู่แล้วนะแล้วก็ที่นี่เขาทำน้ำถั่วเขียวเขาก็ถามเรานะว่าแล้วก็รัศมีธรรมเราปฏิบัติเนี่ย ทานอาหารยังไงเพราะว่าของเขาไม่มีหรอกแต่เราเองก็จัดให้สำหรับรายการรัศมีธรรมเราก็บอกแล้วที่นี่มาเน้นกิน เน้นนอนเน้นพักผ่อนเน้นทำใจให้ผ่องใส เน้นรักษาศีลนะปฏิบัติทุกวันไปไม่ใช่มานั่งเครียดเป็นทุกข์กับเรื่องกินเรื่องนอนไม่ใช่ นะเน้นในเรื่องของการบริโภคขบฉันอะไรที่เป็นฝีไม้ลายมือเราก็ใส่ไป อาหารที่เราถนัดนะไอ้ที่ไม่ถนัดไม่ต้องทำไป ไม่ใช่มาสั่งสเต็กมาสั่งขาหมูไม่ใช่ นะเช้าก็เป็นข้าวต้ม นะกลางวันก็เป็นเนี่ยแกงเทโพผัดผักว่าไป นะแล้วแต่เรา นะท่านบอกโอ้ภูเขาท่านก็หายไปเหมือนกันเพราะว่า เรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ยคนที่เขาดูแลเรื่องของอาหารเนี่ยเขาเป็นห่วงพวกเราคุณโยม แม้กระทั่งอาตมาภาพเนี่ยอาจารย์ใหม่เนี่ยเขาเรียกอาจารย์ใหม่ อาจารย์ใหม่ฉันข้าวในบาตรฉันข้าวบิณฑบาตได้หรือไม่มาถามทุกวันกันโยมเป็นห่วงใส่บาตรมาแล้วยังห่วงพระนะ กลัวว่าฉันยาก ก็ตามมาดูกันพอเห็นเรา นะตัดแกงถุงใส่อ้าว แต่อย่างวันนี้มีแกงเทโพก็ตัดใส่ มีไก่ทอดก็ใส่ไป นะแล้วก็แต่วันก่อนที่อยู่ลพบุรีเขาก็มีผัดนะกะหล่ำปลีใส่หมูมีไข่ก็ใส่ไป นะมีทอดมันก็ใส่ไปก็แค่นั้นก็ยอมเรื่องกินเรื่องอยู่มันก็ ไอ้เรื่องสำคัญก็คือการที่เราจะบริโภคในสิ่งนั้นเนี่ยมันต้อง นะใส่ใจและเข้าใจนั้นอยู่ได้ บอกฉันได้โยม นะถ้าเป็นส้มตำกับพริก2 เม็ดอย่าให้เผ็ดมากเกินวิสัยบางทีมันก็ไม่ไหว นั้นก็ดูอ่อนๆดูธรรมดานะก็หมุนไปนะแกงได้หมดแหละ นะผักน้ำพริกว่าไป เขาบอกแม่หน้าตาอย่างนี้ผิวพรรณอย่างนี้มาอยู่ต่างจังหวัดนี้เขาก็กลัวว่าจะดูแลยากกว่าอย่างนั้นปรากฏว่าโถ อะไรก็ได้ เรากินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่งั้นแม่คงไม่เลี้ยงมาจนโตใหญ่กันโยมถ้าเลี้ยงยากบัดนี้ตบปากแตกไปแล้วนะท่านก็เลี้ยงเรามาง่ายๆนี่แหละ จนเติบใหญ่จนถึงทุกวันนี้เขาก็ฝึกมาตั้งแต่สมัยการก่อนตั้งแต่อายุเด็กวัยเยาว์มากมีก็เลี้ยงมาอย่างนี้ นะแถมง่ายกว่านี้อีกนะสมัยก่อนเขางมกุ้งกันนะกลางคืนได้มาแล้วทำน้ำพริกตำนะแล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆ พอถึงเวลาก็เอากุ้งฝอยเนี่ยเสียบไม้เขาย่าง เลี้ยงลูกได้ นะกินกุ้งฝอยโตมานะจนเติบใหญ่ นะหอยขมเนี่ยงมเองได้ซ้ำไปแล้วก็เอามาทำแกงหอยไอ้แกงบ้านเราสมัยใหม่เนี่ยเขาแกะตัวเปลือกออกมาหมดนะ แต่แกงสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องดูดเอาเลยนะเอาเปลือกมันลงไป ทำด้วยแล้วก็นะสับดูดออกแล้วก็ดูดจ๊วบๆตั้งแต่เด็กๆก็เลี้ยงมาอย่างนี้ นะทุกวันนี้ท่านวางมือหมดแล้ว นะเพราะว่าลูกบวชนี่ เรื่องจะมางมกุ้งหาหอยเนี่ยไม่มีละ นะท่านอยู่กับเรื่องการปฏิบัติตามลูกไปทุกวันอย่างนี้ มันก็เป็นอย่างนั้นแต่ตอนเลี้ยงลูกเนี่ยมันต้อง เต็มที่นะลำบากตากต่ำถึงจะเป็นบาปเป็นกรรมก็เอาเพื่อลูกยอมนี่คนเป็นแม่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นทีเดียวหาเลี้ยงลูกไป ปูนงปูนาดำมาทอดกรอบแป้ง ชุบแป้งทอดโอ้ยกรอบนะเอาทุกที่ทุกสิ่งอย่างที่มีก็เลี้ยงลูกมาได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นก็เรียกว่าเลี้ยงมาด้วยความสุขสารนั้นเขาก็สอนเรามาให้อยู่ง่ายกินง่ายหัวไชโป๊ อยู่กับน้ำไอ้ข้าวต้มเอาน้ำซาวข้าวใส่แล้วก็ หัวไชโป๊เลี้ยงมา ตามกาลเราก็เติบใหญ่ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันยิ่งใครเคยกินไอ้ข้าวคลุกน้ำปลาใส่พริก นะใส่ หอมซอยแล้วก็เขาจะไปแกะปูดำมาเนี่ยปูดองเนี่ยเอามาฝามาเหยาะๆหน่อยนึงแล้วก็กินได้ โอ้ยทุกอย่างทีเดียว นะอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะข้าวคลุกไข่ยังกินมาได้ขยำขยำเป็นข้าวได้ นะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเรื่องกินเรื่องอยู่เราเข้าใจนะแล้วก็อยู่ในวิสัยของคนที่เขาเลี้ยงได้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้กัน อย่างน้ำเนี่ยวันนี้เขาก็แซวนะ เอาท่อน้ำประปามาเดินระบบเขาบอกเอ้าน้ำประปามีแล้วเหรอสำนักเรา บอกอ๋อไอ้ท่อเนี่ยเป็นท่อประปาแต่น้ำเนี่ยเป็นน้ำบาดาลนะเขาก็หัวเราะ บอกว่ามาเดินระบบบาดาลนี่แหละแต่ว่าเป็นท่อประปา คือน้ำประปาไม่ได้ใช้นะเหตุก็เพราะว่า ทุกอย่างนะเราเองมีความตั้งจิตตั้งใจเขาก็ใช้ต่อประปามาแต่ว่าประปาเก็บให้โยมใช้ภาพเองอยู่แบบบาดาลสบายสบายมันไม่แพ้มันก็ใช้ไปก็โยม นะมีความสุขในสิ่งที่เป็น ดังนั้นขอโมทนาบุญคุณพี่ศิรกรงามเรียบนะพร้อมครอบครัวท่านก็เห็นบินนะส่งบินไปให้ท่านชมท่านก็ยินยมนะ ก็เลย ร่วมบุญมานะถวายยกบินเลย นะแถมเติมเต็มให้ในส่วนของนะปัจจัยมา 2,000 บาทในส่วนนี้ คืนนี้ก็จะติดคืนนี้ไม่ทันหรอกพรุ่งนี้ดีกว่านะจะติดนะในส่วนของ LCD หลอดนะ LED แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ที่มี2โคมนะซึ่งก็ได้เจ้าภาพครบแล้ว โคมแรกได้มาจากคุณแม่ลังแซ่กังนะลูกเขาคุณโยมรมบดีทิติ <coughs> นะอุทิศให้คุณพ่อหั่งยงแซ่ก่อและบรรพบุรุษทั้งหลาย1โคม 1,500 บาทแล้วก็ วันนี้มีคุณโยมดุสิตนะกลางออนต้าคุณโยมดวงพรเพ็ญยะแล้วก็ทีมงานทีมไฟเขาก็ถวายอีก1โคมนะ 1,500 บาทเดี๋ยวจะปัจจัยไปถวายที่หน้างาน ลพบุรี วันที่26นี้แต่ว่าถ้าเองก็พอรู้มีเจ้าภาพปุ๊บ พอรับปัจจัยโยมนะรมบดิทิติโอนมาก็รีบโอนต่อไปชำระเขาทันทีเพราะว่า <coughs> ในเรื่องของการติดค้างเนี่ย นะพยายามนะลดในเรื่องการติดที่มีคือ เราก็บอกว่าหนองหินใหญ่นะว่าไอ้เวลาที่ประกาศงานบุญกฐินของรัศมีธรรมเรานี่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจ่ายมาล่วงหน้าหมดแล้วนะ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินเป็นตัวเงินนะคุณโยมยกตัวอย่างเช่นบริวารกฐินเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราถวายเครื่องขยายเสียงมา 50,000 เนี่ยก็จ่ายไปหมดแล้ว นะทั้งนั้น ฉะนั้นถึงเวลาก็รวบรวมนะเราก็หมุนกันเอาเงินเอาทุนที่เรามีนั้นนะเพราะว่าทางฝ่ายที่เขาส่งของนั้นเขาก็อยากจะได้สตังค์เลย ฝ่ายโคมไฟ ระบบที่เราติดตั้งบนยอดเพดานอีกนะกว่า 30,000 บาทแล้วก็ จ่ายกันไปแล้วทางวัดไม่ได้จ่ายเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราดูแลให้นี่ก็ 80,000 เข้าไปแล้วนะทั้งเรื่องงานตกแต่งภายในอีกครึ่งทางที่มีก็จ่ายเข้าไปแล้วในเรื่องพวกนี้ นะเราเองก็เลยมีแต่ตัวเลขแค่นั้นนะเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะตัวเลขนะรัศมีธรรมเราไอ้ตัวเงินไปไหนกันแต่ว่าไอ้ตัวเลขที่ว่านั้นก็คือจ่ายไป นะจะเป็นแสนไปหมดแล้วทั้งกุฏิทั้งศาลาโอ้เป็นแสนคุณโยม นะสิ่งเหล่านั้นนี่จ่ายไปจนมึนเลยคุณโยม แล้วก็เจอเข้าไปสองฝั่งด้วยนะฝั่งสำนักก็ส่วนหนึ่งฝั่ง ลพบุรีวัดหนองหินใหญ่ก็ส่วนหนึ่ง <coughs> เมื่อวานนี้ก็ปู่ย่านะก็ 19,000 นะ 20,000 ตีซะ 20,000 ทั้งค่า นะเสยงเสยยางทั้งหลาย เช้ามาก็เลย หมุนกล้องไปดูซิว่าสมภารวัดหนองหินใหญ่ท่านเป็นเช่นไร ท่านก็บอกอ๋อไม่มีสุนัขตัวใดเข้ามากล้านี่คุยด้วยนะ ไม่มีสุนัขตัวใดเข้ามากล้าในหญ้าของเรานี่ในคำว่าหญ้าของเราเห็นอัดไดโว่ใหญ่เลย สูบน้ำใส่ชอบสีเขียวท่านก็บอกว่าดูแลอย่างดี แต่ว่าอ่อนเปรี้ยเพลียแรงไปหมดนะก็เลยบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นอนเต็มที่เลย ให้นอนให้เต็มที่เลยเขาบอกไม่เอาไม่เอานะดูท่าไม่ดีแล้วนอนคนจะว่าได้ นะท่านก็บอกเดี๋ยวอ่อนเปรี้ยเพลียแรงบอกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพอให้แล้วเสร็จสำเร็จทอดกฐินเสร็จนะให้เรียบร้อยไป แล้วก็จะนิมนต์ท่านมาพักผ่อนหย่อนใจ นะก็เลยเดี๋ยวให้ท่านมาพักที่สำนักนะเราเตรียมสถานที่เตรียมห้องรับรองไว้เนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อใครนะ ก็เพื่อให้ครูบาอาจารย์ท่านเมตตามาพักนะจะได้คอยสอนคอยแนะคอยนำเรา ท่านเหนื่อยจากงานมาก็วิเวกมาบ้างนะไม่ใช่เรามาวิเวกส่วนเดียว ท่านบอกเอ้ยเข้าท่าเข้าท่านะงั้นเดี๋ยวก็วิเวกมาเราไปอยู่ที่นั่นก็หมุนมาเวียนไป มันไม่ได้ไกลกันคุณโยม นะเป็นที่รับรองสำหรับครูบาอาจารย์นะมาเทศสอนญาติโยมทั้งหลายวันที่9 41นะท่านก็จะได้มาอยู่อย่างมีความสุขใจ ฉันที่เตรียมห้องเตรียมหับเตรียมสถานที่เอาไว้ก็ไม่ใช่เพื่อใครนะคุณโยมเพื่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้มานะเราเตรียมงานไว้รอเวลา ท่านก็บอกแหมช่างวางแผนล่วงหน้าขนาดนี้นะมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนซะเหลือเกินมากมีก็บอกเอ้าก็ทำด้วยความตั้งใจที่มีนะครูบาอาจารย์ท่านเมตตาปราณีเราก็เกื้อกูลกันอย่างนี้นะดูแลกัน นั้นโยมสมปองโยมสะอาดพร้อมกับผัวก็ร่วมบุญมาด้วยอีก500นะกฐินทานแล้วก็เดี๋ยวมีรถสายรังสิตนะ สรุปใครที่จะขึ้นรังสิตนะไม่ต้องเข้ามาถึงเกียรติกายนะคุณโยมนะเพราะว่าเปิดรถตู้ให้1คันสำหรับสายรังสิตนะฟังไว้เพราะว่า สงสารเลยคุณโยมเข้ามาเกียรติกายก็ไม่รู้จะเข้ามาทำไม รถตู้เราจัดให้รังสิตนะแถวเมืองเอกแถวตลาดรังสิตมีให้นะคุณโยม นะแต่ก็ ต้องประสานงานมานะไม่ใช่ไปรอเกอร์รอไปเอ๊ะท่านว่ารถตู้จะมีมาไม่ประสานงานเขาไม่รู้หรอกว่าเรารอตรงไหนนะ ท่านมีจุดรอเดี๋ยวโยมสมปองจะท่านจะมาร่วมด้วยนะแล้วก็มีสายรังสิตก็นั่งกันไปนะนั้นโยมเฉลียวเตมินันท่านว่าไว้นะว่าจะเข้ามาท่านลงรังสิตก็พอไม่ต้องเข้าถึงเกียรติกาย ถ้าฟังรายการทุกวันก็ยังไงก็ติดต่อมานะเพราะในเรื่องของสายรังสิตใครจะขึ้นรังสิตก็แจ้งไว้ 0986813909 นะรถตู้เราก็น่าจะ มี4คันนะ4คัน แล้วก็มีรถบัส2คัน นะในส่วนนี้นะในส่วนของญาติโยมที่มีความตั้งใจก็ เริ่มเดินทางมาในกฐินสามัคคี ปีนี้ก็เตรียมแบงค์20มาฝากด้วยนะคุณโยม3ใบนะ ช่วยกันหญ้าเขียวๆคนละตารางเมตร แบ่งกันไปนะคนละ3ใบ3ใบเอามาร่วมขัน นะร่วมบุญกันลงขันไป เราคงไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่เพราะว่าสามัคคี ฉะนั้นเรามากัน100 คน นะคนละ60 บาทนะก็ได้แล้วหญ้า60นะ100 ตารางเมตรแรกก็ จากพวกเราก็ได้มาแล้วประเดิมในส่วนนี้ ที่เหลือก็ว่าเอาหน้างานคุณโยมก็ไปช่วยกันนะ ประสัมพันธ์กันนะให้สนุกสนานมากมี เตรียมชุดรำมาด้วยนะไอ้รำคงไม่มีหรอกคงจะเป็นเต้นแล้วล่ะ เพราะดูท่าแล้วก็ เขาก็สนุกสนานกันเต็มที่คุณโยม นะเจ้าภาพเขาชอบเพลงจีนสมภารก็เปิดทำนองจีนให้ฟังกล่อมนะเจ้าภาพจีนมาก็เปิดกล่อมเป็นเสียงจีนพระเจ้าภาพกลับก็เปิดเป็นเสียงไทย เจ้าภาพอีกคณะหนึ่งมาใหม่ดีไม่มีเสียงแขกอินเดียนะ ก็แล้วแต่ท่านรู้ใจกันหมด รู้แม้กระทั่งเจ้าภาพชอบทานอาหารแบบไหนโอ้โหต้องยกนิ้วนะวิชานี้ยังไม่ได้เรียนนะ เดี๋ยวจะไปศึกษาดู คือเขารู้วาระจิตรู้วาระใจรู้ใจกัน นะไม่ใช่ประจบคฤหัสถ์นะแต่เขาใช้คำว่าผู้มีปัญญา คือรู้จริต นะในทางสัมมาตั้งแต่พระศาสดาเนี่ยทรงสอนไว้คุณโยม คือรู้ใจโยมรู้ใจคน นะแต่ไม่ใช่เอาใจคนนะ แต่ว่าสอนนะสอนเอ้ยเขาทานอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้ต้องรู้จักนะสั่งแม่ครัว อย่าไปเผ็ดนะอย่างนะอย่าต้องหวานนะอย่างนั้นท่านสั่งของท่านได้ นั้นทำอาหารการกินต้อนรับกับสู้นะท่านรู้นี่เขาสนิทกันอยู่กันมายาวไกล ไม่ใช่หลับหูหลับตา นะไม่ดูแขกเหรื่อที่มานะว่าเป็นเช่นไรเขาก็ต้องรู้นะรู้ว่าแต่ละคนแต่ละท่านที่มาคณะนั้นคณะนี้เป็นเช่นไรเขาจึงสร้างอุโบสถหลังใหญ่ ฉะนั้นที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่คำว่าฟลุกไม่ใช่คำว่าบังเอิญยกเว้นแต่ย่าได้มาเพราะฟลุก นะเขาบอกแหมฟลุกเลยได้ย่านะทุกวันนี้เขาประกาศลั่นเลย ว่าได้พระอาจารย์ฟลุกมาในฟลุกทุกเรื่องนะว่าอย่างนั้นนะก็ว่าอย่างนี้ ฉะนั้นในเรื่องของบุญทานการกุศลทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านได้ปฏิบัติชอบในวันนี้จึงเกิดศรัทธามากมี นะเขาจึงมีในเรื่องของความตั้งใจดีที่เกื้อกูลกันมา ดังนั้นวันนี้ในเรื่องของธรรมะที่นำมาฝากญาติโยมก็เป็นเรื่องของการให้ เนี่ยเมื่อเช้ารับบาตรแล้วก็เลยตั้งใจประพันธ์คำโครงนี้เนี่ยได้มาตอนขึ้นหลังรถไปรับบาตรนะ แล้วก็นะนึกว่าจะเอาอะไรเทศให้โยมฟังนะในส่วนนี้ ก็เลยนึกถึงว่าเขาให้นะ เขาให้แล้วแล้วกันนะ ก็เลยเป็นคำโครงประพันธ์ให้เกิดความเข้าใจเป็นอันดีนี่เป็นเรื่องธรรมะนะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยพูดมันไม่มีธรรมนะจริงๆแล้วเป็นธรรมะทั้งหมดที่มีนะแต่ว่าโยมต้องฟังให้ดีจะเข้าใจ ให้แล้วพึงรู้รักษา ปัญญาใช่พาเสื่อมสูญ รักษาได้ดีไร้มีอาดูลรังแต่เพิ่มพูนเกื้อกูลรุ่งเรือง เราเนี่ยได้รับธรรมะจากการให้ ความรู้ จากพระศาสดาพระองค์ปรินิพพานดับขันธ์นานมาเมื่อนานมา ก็คือให้แล้วแล้วกัน ก็แค่นี้ เรารับมาแล้วเนี่ย คำถามคือรักษา ได้ดีหรือไม่ดี หากว่าปัญญาเรามีเนี่ยธรรมะที่มีเราก็รักษาต่อยอดไป ถูกไหมล่ะ ตั้งแต่พุทธกาลผ่านมาเลย พ่อแม่ให้ร่างขันเรามา ให้ประสบการณ์เรามี ให้ทุนในการที่เราจะนำพาปัญญาเข้าสู่ตัวเองจนถึงทุกวันนี้ พ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้ว ให้แล้วแล้วก็ดับไป ตัวเรายังอยู่จะรักษาตัวรอดเป็นยอดดี หรือจะเอาปัญญาที่มีไปใช้จนติดคุกติดตารางไปก็แล้วแต่เราละคุณโยม ฉันรักษาได้ดีไร้มีอาดุลอาดุลคือความวุ่นวายความเสียหาย แต่ถ้าเกิดเรารักษาได้ดีแล้วไร้มีอาดุลแล้วกลับมีความเพิ่มพูนอีกมีแต่ความรุ่งเรืองไหม วัดวาอารามก็เหมือนกันโยมเนี่ยหาปัจจัยด้วยความเหนื่อยยากลำบาก แต่ก็เอามาฝากให้วัดต่อยอดเป็นสะพานเพื่อไปสู่มรรคผลนิพพานในสุคติเป็นที่หมาย พอให้ไปแล้ว โยมก็กลับกฐินก็จบไป หมดกาลทานแล้ว ที่เหลือเมื่อปัจจัยไปตกอยู่ในมือของวัดหรือสำนักใดก็ตามแต่ละ ก็คือให้แล้วทีนี้เราจะรักษาเช่นไร เพื่อมันตรงวัตถุประสงค์ที่โยมมาช่วยไว้ บางคนก็ ไม่ได้ทำอะไรเก็บ นะก็มี บางคนก็ไม่พอใช้หนี้ เพ <coughs> ราะว่าทำก่อนผ่อนทีหลัง บางทีกฐินผูกคอตายก็เยอะนะสมภารติดหนี้ติดสินเป็นกำลังเขามา 300,000 จะจัดงานไป 1.2 ล้านอย่างนี้ ก็มีนะที่พังกันไปเละเทะเชียว ไม่พอใช้หนีเลยนะคุณโยม หรือบางทีก็ยังเป็นข่าวทอดเสร็จหอบเงินหนีไปอีกก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นพาความเสื่อมก็เกิดขึ้นจากปัญญาของเรานะที่เราหลงกับตัวเลขเหล่านั้นแล้วก็พาความเสื่อมสูญ ทีนี้พอเสื่อมสูญแล้วก็มีแต่ความอาดูรและตามจับกันวุ่นวายในส่วนนี้ แต่สำหรับคนที่เขามีปัญญาก็จะรักษาข้าวของเครื่องใช้ได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งเราเนี่ย เราให้นะรถตู้คันนี้ ถึงมันจะเก่าไม่ใช่ป้ายแดงก็ตามทีแต่เราก็ซ่อมบำรุงเรื่อยมาคือใช้มายาวไกล แล้วก็ถวายไว้ให้ใช้ต่อไปนับจากนี้ <coughs> งั้นเมื่อใช้แล้วท่านรักษาดูแลเช็ดถูทำ ตรวจสอบสตาร์ทเครื่องดูแลจอดในร่มให้เป็นอย่างดี มันก็อยู่ได้อีกนานปีแทนที่เราจะไปเสียเงิน 1.7 ล้าน 1.8 ล้านแล้วก็ซื้อใหม่อย่างนี้เราก็ใช้ของที่เรามีให้คุ้มค่าให้สุขใจ ท่านให้แล้วพึงรู้รักษา แม้กระทั่งหยูกหญ้าที่เราปลูกให้เนี่ยท่านก็รู้ ว่ามันเป็นเม็ดเงินทั้งนั้นแหละแต่ว่าท่านก็สุขใจ เหมือนโยมสร้างอุโบสถไว้เนี่ยถามว่าเจ้าของอุโบสถที่มาสร้างให้เนี่ยเขาจะมาอยู่เฝ้าอุโบสถไหมก็เปล่าคุณโยมเขาก็กลับไปบ้านใครบ้านมัน ที่เหลือก็เป็นพระเรา คอยรักษาคอยเช็ดคอยถูคอยทำคอยใช้ให้เกิดประโยชน์ไปจนถึงวันหน้า นี่มันก็จะมีแต่ความสุขสันต์เพราะอะไรพอปีหน้ามาโอ้ย หญ้าก็อยู่รถก็อยู่โบสถ์ก็อยู่ เห็นความสะอาดเห็นความสว่างเกิดขึ้นทุกวัน ไอ้จิตที่มันเป็นผู้ให้นั้นมันก็แหมมีความสุขสันต์เป็นกำลังเอ้ยเราทำอะไรต่อล่ะ จะได้มาเกื้อกูลกันเห็นไหมรังแต่เพิ่มพูนเกื้อกูลรุ่งเรืองมันโผล่มาอีก ไอ้ห้องน้ำขาดไหมเนี่ยเราทำห้องน้ำ3ห้อง เดี๋ยวเติมเต็มห้องน้ำกันซะหน่อยนะจะได้ประโยชน์ตรงนี้เพราะว่าดูแลสะอาดสะอ้านเรียบร้อยไปด้วยดีรักษาไว้ได้ดีมันก็น่าให้หรอก ในของเหล่านี้เขาก็เกิดศรัทธา งั้นมีห้องน้ำ <coughs> มีศาลา มีเสนาสนะที่เหมาะสม มันก็เย็นยมในเรื่องของวัตถุประสงค์อันเป็นเป้าหมาย ฉะนั้นเรารักษาจิตรักษาใจรักษาธรรมที่เราปฏิบัติทุกวันไปความรุ่งเรืองใดๆมันก็เกิดขึ้นกับเราอยู่ร่ำไปกันโยม ใช่ไหมล่ะรับธรรมะมาจากพระศาสดามันก็ปราดเปรื่องสิ เป็นผู้มากซึ่งปัญญาเป็นผู้ที่สามารถจะนำพาตนให้พ้นภัยได้ <coughs> รับมรดกมาจากพ่อแม่ก็ต่อยอดเกื้อกูลเกิดความเป็นเจ้าสัวเจ้าทรัพย์ทวีความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นทุกอย่างรักษาได้ดีคราใดเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เอ้ย ยกให้หมดเลยบางคนเนี่ยเขาค่อยๆยกนะ เขาดูก่อน ดูซะก่อนว่าไอ้ที่ให้ไปเนี่ย นะเขารักษาได้ดีไหมหรือให้ไปแล้วมันเอาไปผลาญ เอาไปหมดสิ้นเปลืองไปเหมือนโยมเนี่ยบางคนเขาแย่ไป ครั้งแรกที่ภาพเจอแม่รำเพยวุฒิพันชัยก่อนที่ท่านจะถวายหลายล้านเนี่ย ท่านให้มา100,000ก่อนเอาไป100,000ก่อนถวายก่อน <coughs> นะสัก100,000 บาท นะปีนัชตรีวุฒิพันชัยสมัยนั้นเนี่ย แต่เอา100,000 บาทก่อนนะ100,000 บาทก็น่าจะได้นั่งหน้าแล้วสบายๆนะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกที่พบที่เจอกัน เราก็มาทำ นะมาทำมารักษามาดูมาแลท่านก็พิจารณาเห็นว่าคุ้มค่าที่ให้ไว้ แอร์ท่านก็ติดถวายตัวละแสนละแสนสมัยนั้นติดทั้งศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ร่ำไป แล้วก็เงินล้านก็ตามมาด้วยความตั้งใจหลั่งไหลทำหอสวดมนต์ให้นะหลายล้านท่านก็สู้ท่านก็ทำ นะนั่นมันก็เพิ่มพูนเกื้อกูลรุ่งเรืองเห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราได้น้อมนำเหมือนโยมที่ได้ร่วมกันเป็นเสาหลัก เนี่ยของรายการรัศมีธรรมเราอยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ยถึงแม้อายุอานามท่านจะมากมีทุกวันนี้หลงลืมไปบ้างแหละ นะบางคนบางท่านอายุมากมีเนี่ยความหลงลืมมันก็มีมันก็เป็นไปตามวัย งั้นเราก็ประคับประคองเรื่อยมานะพยายามออกอากาศนะสรรหาเรื่องราวมาให้หลากหลายแล้วก็เล่าให้ญาติโยมได้ฟังพอกัน ฟังแล้วก็เกิดความอิ่มเอมฟังแล้วเกิดความเพลิดเพลินบางคนบอกแหมฟังแล้วก็ ท่านเจ้าวาดนะฟังทุกคลิปเลยนะ <coughs> ดูว่าหนึ่งนินทาท่านหรือเปล่านี่คลิปแรก นะมาพูดถึงท่านอย่างไรสองท่านก็ฟังแล้วก็โอ้ยเพลิดเพลิน แต่ท่านบอกแหมถ้าท่านมีเองนะมีทรัพย์เองท่านอยากจะบูชาให้ นี่เป็นเงินชาวบ้านเขาจะมาให้เราก็ไม่ได้ก็โยมแล้วมันก็บอกว่า อย่าให้มันอยู่ในวัตถุประสงค์ที่เหมาะที่ควร อย่าจะติการเทศว่างั้น นะ ท่านก็เลยถวายกัณฑ์เทศเป็นก๋วยจั๊บบ้างนะเป็นข้าวหมูแดงบ้างข้าวหมูกรอบบ้างแล้วแต่ท่านจะไปแถวไหน นะทราบข่าวว่าท่านรู้ด้วยนะว่าแถวลพบุรีอำเภอต่างๆของดีมีอะไร ท่านบอกศึกษามาหมดแล้วนะหลงไปซอกนั้นซอยนี้ก็เลยรู้ในความเป็นไปว่าไอ้ตรงนั้นของดีตรงนี้ของเด่น ท่านก็เลยบอกเราไม่ต้องไปหาท่านหาไว้หมดแล้วถึงเวลาจะไปที่ไหนเดี๋ยวท่านชี้ให้หมดเลย นี่เห็นไหมเขาไปปูทางมาเป็น10 ปีคุณโยม <coughs> พรรษาจะ30อยู่แล้ว 42คุณโยมกันนึกภาพนะ2542บวชเป็นพระในพระศาสนา นี่ก็มาเป็นเจ้าวาดนานมาแล้วก็มาเป็นเจ้าคณะตำบล นี่เพิ่ง62เจ้าคณะตำบลเนี่ยปลดตอน80ยก80อีกตั้งเท่าไหร่18ปีคุณโยมใครจะรอก็รอนะ18ปีท่านก็ยกจากความเป็นตำบลที่มี ก็เป็นที่ปรึกษา พระสงฆ์เราเกษียณ80นั้น62นี่ก็ยังถือว่าธรรมดา นะท่านก็ยังนั่งเดี๋ยวสอบอุปัชฌาย์นั่งอุปัชฌาย์ได้ยาวเลยนี่อุปัชฌาย์ไม่มียกเลย นะพระเจ้าคณะตำบลเป็นพระสังฆาธิการนี่ยกได้แต่พระอุปัชฌาย์ไม่มียกอยู่ติดตนติดตัวไปจนถึงแก่ชีพมราย ก็เป็นอย่างนี้ อย่างนั้นการให้ในสิ่งอันเป็นประโยชน์มันครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์เนี่ยบวชเรามาแล้วนะอุปสมบทกุลบุตรนะมาเรียบร้อย ไอการปฏิบัติชอบปฏิบัติดีมันไม่เกี่ยวเรื่องกับคนบวชให้แล้วนะ มันเป็นเรื่องของเรานะเมื่อรับนะรับพระครองรับพระไตรมาแล้วห่มจีวรแล้วมันจะสง่าหรือเปล่า มันจะใสหรือเปล่ามันจะเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่ามันก็อยู่ที่เราแล้วรักษาพระครองได้ดีรักษา นะข้อวัดได้ดีคนเขาก็ศรัทธาเลื่อมใสมากมีเรียกอาจารย์อาจารย์ นี่มันก็มาจากการให้ของครูบาอาจารย์ทั้งนั้น การให้ของพ่อของแม่การให้ของเจ้าภาพทั้งหลายการให้ ของครูบาอาจารย์มากมาย การให้ของเพื่อนก็มีนะให้มีความเป็นมิตรให้ความไว้วางใจ ก็ที่เราจะรักษามิตรภาพได้แค่ไหนในส่วนนี้มันครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ย ก็ให้ความรู้ให้ในเรื่องของความเมตตามากมี ป้าก็ยังบอกโยมเมื่อเช้านี้ บอกเมตตามีนะ แต่ปัจจัยไม่มีนะเมื่อเช้าประกาศไป บอกว่ารถคันนี้เนี่ยที่เอาไว้สำหรับสำนักเนี่ยต้องทนุถนอมให้ดีเชียวเพราะว่าให้คันเดียวนะ ไม่ได้นึกอยากจะให้บ่อยๆไว้อย่างนั้นนะดังนั้นท่านก็หัวเราะกัน นี่เป็นสิ่งที่เราได้ย้ำไว้ นะว่าการให้บางคนก็มีลิมิต นะการจะให้สิ่งใดเหมือนวัดวาอารามเนี่ยเราสร้างในสิ่งต่างๆเราสร้างไว้เนี่ยบางครั้งชาติหนึ่งมันจะสร้างในสักครั้งเดียวเท่านั้นเองคนเดียวที่เหลือก็คือต้องดูแลกันเอง นะ พอดูแลกันเองก็ต้องเหนื่อยหน่อย นะเพราะตอนที่เรารักษาไว้มันก็เต็มที่แต่ตอนที่ปล่อยมือแล้วเนี่ยคนอื่นต้องรับช่วงต่อไปอันนี้เราเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมากมีเขาโดนกันไปแล้วเรื่องพวกนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยได้มาฟรีๆก็เลยรักษาไม่ไหว นะฉะนั้นไอ้เรื่องรู้รักษาหรือปัญญามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนทุกท่านนะ บางคนพ่อแม่ที่ทางก็ขายหมด นะแล้วก็หมดไปแล้วตัวก็ต้องไปนอนวัดนี่ก็มีถมไป <coughs> นะรักษาไว้ไม่ได้สมบัติของบรรพบุรุษนี่ก็มี หรือบางทีก็นะรักษาในเรื่องของความดีไม่ได้รับเอาศีลไปแล้วนะ5 ข้อแต่รักษาไม่ได้ก็คนเขาก็จะว่าได้ แต่ถ้ารับไปแล้วรักษาได้ดีก็โอ้มากมีความสุขใจคนเขาก็จะโมทนาใหม่ว่าโอ้คนนี้แหละก็ใช่เลย เนี่ยฉะนั้นรังแต่เพิ่มพูนเกื้อกูลรุ่งเรืองความรุ่งเรืองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น อย่าไปคิดว่าครูบาอาจารย์ท่านปูทางมาให้เราเนี่ยรุ่งเรืองแค่ท่านแค่นี้เปล่าตัวเราเนี่ยสืบสานต่อยอด นะทำความเจริญให้เกิดขึ้นเนี่ยเหนือกว่าครูบาอาจารย์ก็ทำได้มากมี <coughs> บางวัดเนี่ยครูบาอาจารย์อยู่แค่กระต๊อบธรรมดาที่มีแต่พอลูกศิษย์ลูกหาเติบใหญ่มากมีกลายเป็นตึกเป็นแถวไปมากมายทำได้หมดเลยคุณโยม อยู่ที่เราอ้าวหมดเวลาแล้ว วันนี้ก็ขออนุภาพแห่งพระพุทธคุณช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนั้นมาช่วยนำพาวัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำลิขิตทางชีวิตสว่างไสวให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดสดใสทั่วทุกทิศเธออายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร